สวัสดีครับผมก็ผมช่องพายส่งเสด็จน้องอาร์ตนะครับผม นี่ก็ มาอัปเดตอาการน้องส่งนะครับผม
นี่พาไปปูเดี๋ยวคนสุดย
น้องส่งก็ อ่า
ว่าไหน
เริ่มดีขึ้นแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เป็นปกติแล้วนะครับผมตอนนี้ก็พาน้องมาหา ลุงชุมพลแล้วนะครับผมอยู่วัดแล้วนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วก็จะพาไป ไลฟ์สดนะครับผม กับป้าเพกับแม่มือนะครับผม เดี๋ยวเราก็ไปตัดใบข้าวมาให้ป้าเพกับแม่เหมยด้วยนะครับผม แล้วก็มาแบ่งให้ภายวัดด้วยนะครับผม อยู่วัดก็ไม่ได้กินสับปะรดแล้วนะครับผมตอนนี้ก็
สวัสดีสวยๆก่อนเออน้องวัดสวัสดีก่อนละ
กินต้นไทรต้น หญ้าใบหญ้านะครับผม
สวัสดีสวยๆก่อน
นี่ก็ตัดใบหญ้ามาให้น้องเขากินด้วยนะครับผม
เอามาสวย เออ ดูค่าข้ออยู่นะ
ไม่ได้ฉีดยาไม่ได้อะไรก็ว่าไม่ได้นั่ง
ตอนนี้นะครับก็ไม่ได้ฉีดยาแล้วนะครับผมก็จะกินยาเทนนะครับผม
มึงก็บอกมึงบอกมึงก็เอาทางมาน้องอาร์ตก็ไปตัดด้วยมึงก็บอก
ใครมันยังไรเด็ทำนี่ก็โกหูดอก เดี๋ยวก็ น้องอาร์ตก็ไปตัดมากับคุณพ่อทองคำครับก็คุณปู่นะครับผม ตัดอยู่นานนะครับผม นี่ก็ตัดมาให้น้องถุงปีหนึ่งนะครับผม น้องก็ นี่ก็ น้องก็น่าจะ กินทีละนิดแล้วนะครับผมก็ยังดีกว่าแต่ก่อนอยู่นะครับผม งั้นวะ มึงงานนี่ มีแต่ขี้ดินเว้ย นี่ก็ น้องพี่นะครับผมก็อาบน้ำให้น้องนะครับผม เดี๋ยวก็มีพี่บุญทุ่มอยู่นู่นด้วยนะครับผม นี่ก็ลุงชุมพลนะครับ อยู่ด้วยกันนะครับผม มัด ยาวกว่าเดิมนะครับผมประมาณครึ่งวานะครับผม ครึ่งศอกนะครับ นี่ก็ หุ่นน้องก็อ้วนขึ้นกว่าเดิมนิดนึงแล้วนะครับผม หางก็ ปกติดีครับผม นี่ก็เป็นปกติดีแล้วนะครับผม เดินทั้งวันนะครับผม
แสดงเจ็บขี่นะเขาทำที่เนาะ
ยามมันบ่อยู่ ยามมันพาเมียมันไปหาหมอเลย
นี่ก็ซ้ำเจ็บขี่มันตัวปวดขี่มันเถอะ
บ่ได้เจ็บปวดออกซื่อ
อืม
เดินนะครับผมเดินทั้งวันนะครับ
ไปเอา ขอใหญ่นะมาไป
ฮะ
ขอใหญ่นะมาไป
โอ้ยยัง
นี่ขอใหญ่นี่ยัง
เอาดาบมันนั่งบ่
บ่เอาแต่หัวมัน
ได้เอาทั้งดาบทั้งนี้ เอาไปยัง
ให้ทุนคืนดอกสองร้อยห้าสิบนั่น
สองร้อยพอได้คอใหญ่กัน ตั้งสี่ร้อยได้คอใหญ่
ที่เราก็เส้นไว้ก่อนบ่มีเงินบ่มีเงินแล้วมื้ออื่น้
ได เซ็ตจะไหน
มื้ออื่นไปเอามีดเขาอีกนี่เสียเงินอีกสี่ร้อยนี่ โอ้ยดามเงินเชียงสิงน่ะบ่อึดบ่อยาก
มันแม่ดาบจะมาตีสาม
นี่นะครับผมแล้วก็จะให้น้องกินทีละครึ่งนะครับผมตอนนี้ก็
ไปสินับเงินเหรียญให้นี่ไปไปเอามาไป
ยังเหลือเยอะอยู่นะครับผม
ไปเอามาไปสินับเงินเห้รียญให้นี่ไป
โอ ยน้ำเดือดไหนมาดอก
อัดแน่นนะครับผมแล้วก็เหยียบไปด้วยนะครับผมให้มันแน่นๆนะครับให้มันใส่ได้เยอะๆนะครับผม
ปากกันละเอาปากกัน กินหวานไปกินหวาน หวานหวานหวาน
อันนี้ก็
เออ
คุณปูก็ให้กินผักยมนะครับผม
ไปไปไป
แล้วก็ไปหลอกช้างว่าของหวานนะครับผม
บ่ บ่ให้ขายต้องขายเลย
ไม่ตาขาแต่นอ
ต้องขายแล้ว
นี่ก็มัดยาวนะครับผมตัวหม้อตรงนี้ มัดถึงนู่นนะผมอย่าพัน เกือบพันเกือบถึงพันตรงเสานั้นนะครับผม นี่ก็ เตะดินจน เห็นปูนแล้วก็เห็นเหล็กนะครับผมดู นี่ก็น้องก็เล่นดินนะครับผมมัดยาวจนว่านะผมจนถึงนี่นะผม นี่ก็เป็นเสานะครับผม น้องจะเล่นดินเสาข้างนี้นะผม
ไปบ้านแนว
กับตรงนี้นะครับที่เป็นหลุมนะครับผม
ฮะ
ดูขาน้องก็ถึงนั่นนะครับผม
ไปบ้านนี่ไหม ไปเขาไปบ้านนี่ไหม เออ หาเนี่ยไม่ใช่เกี่ยวนั่นนี่
ต่อหน้ากระไทยอันนี้ละ
ได้ ได้ ครับ
เออ
คุณพ่อทองคำก็ มาช่วยตัดตั้งแต่เช้านะครับ
อย่านะ ถอย
นี่ก็อยู่กับคุณพ่อทองคำตั้งแต่เด็กๆนะครับผม อยู่กับทองคูณนะครับผมกับแม่เหมยนะครับผม แต่ก่อนก็จะชอบเล่นกับทองคูณนะครับผม ใช่ไหมครับคุณพ่อ
อะไรครับ
แต่ก่อนก็ภัยวัดก็ชอบไปเล่นกับ
เออลุงลุงจะจับเอง
ทองคูณนะครับผม
ช่วยจับน้องอาร์ตด้วย
นี่ก็
อยู่ไกลกันบ่ได้ไปซ้อม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยว เราจะไลฟ์สดเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเอาน้องวัดไปด้วย ไปกินกล้วยด้วยด้วยกัน
ครับผม ครับนี่ โอ้ย
อยู่ไกลกันได้จังบ่ไปจองกันเลย
นี่ก็กินหญ้าแล้วก็นี่นะครับผม
อยู่ไกลกัน
นี่มีคนหูที่ไหนนี่ นั่น พอบัดปลามีคนหัวต่อไปอยู่หูเนาะ
เราต้องเล่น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  กำลังแกกำลังเล่งเลย
วัดที่ วัดที่งานวัดที่เขาแห่อันนั้นตัวเองแห่กันล้นตัว
หางวางแห่ขึ้นแค่ไหนขอบจ้างมันนะ
เห็นเยอะเยอะเยอะว่าที่เขางานแต่งเลยโอ้งาน
ถ่ายแล้วก็ตัดตัดทิ้งเลยน้องไอ้น้องอาร์ตไปดูอ้อย อ้อยที่เตรียมมาให้น้องวัดน่ะ แล้วก็ไปดูกล้วย
ทำเพื่อเรียนไหนมาเอาไป
นี่ก็จะตัดไปตอนที่ ไปเตรียมอ้อยให้น้องเลยนะครับผมอ้อยก็อยู่บ้านยี่สิบหลังนะครับผม แล้วก็ตัดไปตอนนั้นเลยนะครับผม
เนี่ยพี่ยัง
ครับผมอันนี้ก็
พี่จิมมี่
คือกล้วยที่เราเตรียมไว้ให้น้องวัดในค่ำนี้นะครับผมแล้วก็จะกินมาละแค่นี้ก่อนนะครับผม กินบาลานิดนะครับผมป้อนใส่ยาน้องใส่อะไรนะครับเพราะว่าตอนนี้คุณหมอก็ไม่ได้ฉีดยาแล้วนะครับผม ก็ใช้กินยาแทนนะครับผม อันนี้ก็กินมาละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกครบวีนะครับผมตอนเช้าตอนเย็นนะครับผม
มีอ้อยด้วยน้องอาร์ต มีอ้อยด้วย
ครับผม ไปบงก่อนเลย
แล้วก็ไปดูอ้อย
แล้วก็จะไปดูอ้อยนะครับผมที่เราตัดไว้ใส่รุดไว้ได้นะครับผม ครับผมนี่แล้วก็ นี่ก็อ้อยที่เราอาเตรียมไว้ให้ภายวัดนะครับผม แล้วก็จะกินไปให้ตอนเย็นนะครับผมแล้วก็ ให้น้องกินทีละนิดทีละนิดนะครับผมไม่ได้กินเยอะนะครับผมตอนนี้ก็ ลำไส้น้องก็ไม่รู้ว่าหายยังนะครับผม แต่ก็ต้องกินยานะครับผมเป็นยาแก้อักเสบแล้วก็ ยาบำรุงนะครับผมวันละสามสิบเม็ดนะครับ แล้วก็กล้วยวันละหกหวีเช้าเย็นนะครับผม ก็ขอบคุณคะแนนจากแม่แม่ เอฟ ซี แล้วก็ แม่แม่ เอฟ ซี ที่มาให้กำลังใจน้องอาร์ตแล้วก็มาสนับสนุนน้องอาร์ตมาเรื่อยๆนะครับผม นี่ก็ยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวเราก็ไปตัดอีกนะครับผมสำหรับอ้อยนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปหน้าต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมถ้าแม่แม่ เอฟ ซี ท่านใดชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องพายส่งเสด็จของอาร์ตกันด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม